สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวพลแฟนเพจอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้ก็มีเมนูแกงหน่อไม้บ้านๆสไตล์อุบลครับจังหวัดอุบล เฮ็ดแบบบ้านๆที่เคยพ่อแม่เคยพาเฮ็ดนะครับ บ่าวพลเฮ็ดเองครับ กับแกงบ่ได้ใส่หยังมากมายใส่แต่ผัก อันนี้ ผักขาบ้านเฮา ผักขาผักกะแยง ผักอีตู ครับบ่าวพลใส่บ่าวพลก็แกงเองคือเก่านั่นล่ะครับ ผักกับมื้อนี้ก็มี ยอดกระชาย หายอดขิงบ่มีได้ยอดกระชายแล้วก็ ดอกกระเจียว บ่ค่อยงามเท่าใดดอกครับมันหายากในกรุงเทพ แล้วก็ผักแว่นผักแว่นมากินกับนี่ผมก็บ่เคยกินปานใดหรอกครับเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นว่ากินกินกับแกงหน่อไม้มันแซ่บผมก็เลยสิเอามาลองเบิ่งบ่ค่อยงามปานใดหรอกครับ ติ๊บข้าวคือเก่าครับ กระติบข้าวคู่ใจ มาครับมา ลุยกันเลย หิวข้าวแล้วมาแต่ส่งลูก ฮ้อนๆ ขอยุบเลยครับ หาได้อยู่ครับดอกกระเจียวก็ได้ ว่าเป็นบางด่านมันก็มีมาขายอยู่ ก็ยังหอมคือเก่า ยุบเลย มื้อนี้ ก็เข้ากันอยู่ครับนอกก็ใช่ นานๆเฮ็ดกินเทื่อครับแกงหน่อไม้ ผมก็มักแม่บ้านก็มัก ก็เลยเฮ็ดกินบ่อยครับ มันกินได้นิดเดียวเลยตัวนี้ หลังจากนี้มามันแข็งครับ บ่าวพลสิแกงบ่ค่อยข้น เพราะว่าบ่าวพลมักซดน้ำนะครับ เอาแบบเป็นน้ำบ่มักข้นปานใดครับ เข้ากันคักดอกกระเจียวกับแกงหน่อไม้ ผมไปหาดินฟ้าครับดินฟ้าบ่มี ถ้าดินฟ้าดินฟ้าบ่ว่าสิเป็นยอดหรือหน่วยมันน่ะแซ่บครับกินกับแกงหน่อไม้ มือดีกว่า ยอดกระจาย ชื่นใจ หิวข้าวแน่นะครับ กลับมาจากส่งลูก บ่ค่อยงามคือบ้านเฮาครับ แต่ว่าก็พอมีหาได้อยู่ครับ บ้านเฮาเนี่ยโอ้ยยอดจังซี่งาม ใหญ่ๆจังซี่นี่ ใส่เห็ดขอนขาวนำ อย่างละเล็กละน้อยครับ บ่เบิดคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง กินได้บ่หลาย เราก็อัดเต็มที่แล้ว บัดเดียวให้เบิดบ่เบิดครับ โอ้ย เผ็ด ลูกโดดขนาดลูกโดดบ่ทันได้กินจักหน่อยเด้ครับนี่อันนี้ตำแต่พริกแห้งใส่ซื่อๆอันกินลูกโดดแห้งจะคักกว่านี้ บ่าวพลกะสิขอจบคลิปนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวพลก็จะขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ